สวัสดีกันตอนเย็นๆครับ กินข้าวครับวันนี้ ปลาเผา ยุคโควิดก็ ต้องกลับมากินบ้านกินห้องอย่างเดียวครับ เมื่อก่อนเคยกินตามร้านอาหาร ไม่เปิดครับ ต้องกลับมากินบ้าน แต่ก็ดีครับ อยู่กับภรรยาก็ สบายดีครับ เราหมดชงเราให้หน่อยดิ โอ้โห ดีครับ นี่มีเด็กเสิร์ฟประจำตัว ถ้าไปที่ร้านอาหารก็จะมีเด็กเสิร์ฟ อยู่ที่นี่ก็มีแฟน ชงเหล้าให้ครับ ดีสบาย เฮ้ย เค็มเปล่าเนี่ย เค็มปะ อืม เติมน้ำแข็งเลย กินข้าวเรียงครับ นี่ อืม ครับ โอ้ ขอบคุณครับ อืม มีติ๊บ
โอ้ย
อืม ติ๊บอย่างไหนก็อยู่ในห้องเนี่ย ไม่ไปไหนหรอก ให้ติ๊บ ถูกใจ ยิ้มดิ ยิ้มสวยๆเลยดิ นี่ ถูกใจ ถูกใจให้ติ๊บป๋า ถูกใจ ให้ติ๊บ <laughs> เข้าไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ป๋าให้ โอเคครับ กินข้าวกันป๋าพักผ่อน พรุ่งนี้ทำงานต่อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ